อยู่ครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการเรื่องของวาล์วดังนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งไงเอ้ยหืม เห็นเห็นยังเห็นอยู่
เปิดผ่อนหนึ่งใบแดง เปิดผ่อนหนึ่งใบแดง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ริปเปอร์ นะครับผมวันนี้อยู่ผมบัฟ ริปเปอร์ หล่อเท่นะครับผมวันนี้มาเช็คกันดีกว่านะผมว่าเออรถหลังจากไปทริปนี่มันยังไงนะผมเพราะว่าเราก็ทิ้งห่างไปเป็นอาทิตย์เลยก็คือมาถึงปุ๊บเราก็จอดทิ้งยาวเลยนะครับคันแดงผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมคันนี้นะก็ปกตินะครับน้ำมันไม่ลงเฉยๆนะครับแก้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผมก็คันเทานะครับโหลดนะครับผมนี่เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้เลยนะครับผมคันนี้คือที่เตะเกียร์บินไปคลิปที่แล้วนะครับก็เปลี่ยนแกนเกียร์เอานะครับผมคันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปกตินะครับแล้วก็คันนี้นะข้างหน้าก็จะเป็นเอ่อเวฟร้อยสิบคันนี้ก็จะไปทำเป็นเดิมแคมนะครับผมเออซึ่งอีเขียวของผมก็หลายคนก็คงจะคิดว่าเออจะเป็นอะไรไหมนะเพราะว่าหลงไปไกลมากจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะว่าคือมันไม่เป็นอะไรจริงๆอ่ะก็คือมันก็แค่ดังแค่วาล์วแค่นั้นเองซึ่งวันนี้ก็จะเอาไปลองขับแบบนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะครับผมแต่ก่อนจะขับไปดูนะก็แนะนำตัวก่อนผมชื่อบัฟริปเปอร์หล่อเท่นะผมเป็นเจ้าของเพจซื้อขาย ไอ ดี อาร์ วี ที่เริ่มผ่อนหนึ่งร้อยบาทก็รับ ไอ ดี ไปเล่นได้เลยอย่างเพจริปเปอร์เพจริปเปอร์ขาย ไอ ดี อาร์ วี และเป็นเจ้าของเพจเติมเกมอย่างเพจริปเปอร์เติมเกมเร็วด้วยนะครับก็ลิงก์ทั้งหมดอยู่ด้านล่าง description เลยมีเพจขายรถด้วยนะเออและที่สำคัญตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจก ไอ ดี เกมด้วยนะครับผมไปดู
อันนี้ก็เป็นการขับ test ออกมานะ ก็อันนี้ก็แบบสภาพหลังจากทริปเลย ก็คือมาทริปปุ๊บผมก็จอดยาวเลย แล้วก็ไม่ได้ออกมา run อันนี้ยังไม่ได้ตั้งวาล์วด้วยนะ ก็วาล์วก็จะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนไปทริปเราใช้เอ่อระยะทางมันค่อนข้างไกลนะครับ แล้วทีนี้ร้อนด้วยอะไรด้วยนะวาล์วมันก็ห่างเป็นเรื่องธรรมดา โอเค ก็เดี๋ยวผมพอดีวันนี้ผมต้องออกไปบ้านแฟนด้วยนะครับ ผมก็เลยลองเอาเขียวอีออกมานะ ก็เดี๋ยวมาลอง test ดูว่ามันวิ่งดีหรือเปล่า หรือว่าแบบเอ้ยมันเป็นยังไงล่ะอาการหลังจากไปทริป แต่หลักแล้วก็คือผมไปกลับทริปได้ก็เบ็ดเสร็จมันเอาเรื่องอยู่นะสามสี่ร้อยโลได้นะครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ดูด้วยนะ โอเค หลักๆก็ยังวิ่งดีอยู่นะครับผมก็ ถือว่ายังวิ่งดีอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการเรื่องของวาล์วดังนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตั้งไงเอ้ยหืม เห็นเห็นยังเห็นอยู่ ผมแทรกเลยแล้วกัน ผมแทรกเลยแล้วกันนะ โอเค ไป คันอื่นก็น็อกบ้างอะไรบ้างนะ แต่ว่าของผมยังอยู่ดีอยู่นะครับ ก็อาจจะเพราะว่าเซ็ตมาเผื่อค่อนข้างเยอะด้วยแหละนะครับ มันก็เลยรอดง่ายกว่าคนอื่นหน่อย เพราะว่าถ้าให้ผมไปแบบไปวิ่งบี้กับคนอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหม และอย่างก็เรื่องท่อโล่งนะ ก็คือที่ผมเลือกยังใช้ท่อโล่งอยู่แทนที่จะแบบเอ่อใช้ท่อบีบเนี่ยนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ท่อบีบอะถ้าผมการันตีได้ว่าถ้าอย่างเอ่อทริปล่าสุดที่ไปมาแล้วผมหลงอะแล้วผมยังใช้ท่อที่มันแบบมันอั้นอยู่อะ ผมว่าวาล์วผมขาดแน่ แต่ก็ยังดีที่ผมแบบได้ท่อใบนี้มาก่อน รู้แหละว่ามันอั้นอะแต่ว่ามันก็ดีกว่าท่อบีบแน่นอนอะจริงๆผมไม่ค่อยอยากเอาออกมาขับด้วยแหละเสียงมันดัง แต่ทำไงได้อะคือแบบรถคันอื่นมันมันไม่ค่อยดีผมก็ยังไม่อยากเอาออกมาใช้เนาะ พอดีได้ออกมาแบบถ่ายคงถ่ายคลิปด้วยผมก็เอามา พอเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปเจอกันถนนใหญ่นะ อืมเดี๋ยวไปลองวิ่งดูด้วยว่ามันกำลังได้หรือเปล่าไป เอาดีวันนี้ผมคิดว่าฝนจะตกด้วยนะเนี่ยดูดิท้องฟ้าก็จะใสนิดนึงนะครับแต่มันไม่ใสมากหรอกนี่ก็เย็นแล้วนี่ก็แบบสี่โมงห้าโมงแล้วนะครับ ก็ผมก็รีบไปแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือมาเช็คประสิทธิภาพรถด้วยว่าหลังจากที่มันมีอะไรสึกหรอหรือเปล่าแต่ก็ตอนนี้ที่ผมรู้สึกได้นะก็จะมีเรื่องของวาล์วดังนะครับผมวาล์วมันห่างนะครับเพราะว่ามันร้อนนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอาการลูกเบรกหรือเปล่าเพราะว่าตอนขับมาเหมือนลูกมันจะเบรกแต่ว่าผมเหยียบคลัตช์ทันอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ดูแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องกำลังอัดนะอืม ก็ยังวิ่งดีอยู่หลักๆก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็ยังมีอาการเรื่องของท่อโล่งบ้างนะครับผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมุดสะพานนี้ก็ย้อนศรอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปไม่ตัดอะ แต่จริงๆที่ผมอยากตัดเพราะว่าเดี๋ยวรถดับไงไอ้ลูก มาเนี่ยสะพานเนี้ยน้องผมลื่นนะมาไปคลิป แต่สมัยนั้นผมยังขับไปนี่อยู่เลยขับห้าสิบห้า โอเคครับไป let's go ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเกียร์หนึ่งแล้วกันนะครับก็จะไม่ได้เล่นเกียร์สองนะก็เดี๋ยวเช็คก่อนกระโปรงกระเป๋าพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเปิดไฟเลี้ยวครับโอ้ยกระพริบทำไมล่ะ นะครับ อันนี้ผมให้เข้าไปก่อนเลยนะผมยังไม่ค่อยรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลั่นเกียร์หนึ่งนะแต่ว่ากว่าผมจะลากก็ตรงนู้นนู่น ให้มันพ้นทางโค้งไปก่อนนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยเห็นไหมได้ยินไหมถ้าผมไม่แน่ใจว่าคนดูจะได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า ดังแน่นอนอะ ไป โอ้ โอเคเป็นไงเป็นไง ดีดีไหมอ่ะผมว่ากำลังมาดีอยู่นะครับแต่ว่าเปิดคันเร่งปุ๊บรู้สึกเหมือนล้อหลังส่ายนิดหน่อย
ก็ตามนี้แล้วกันก็หลักๆก็คือวิ่งดีอยู่นั่นแหละนะครับผมแต่ว่ากำลังอัดมันก็ต้องหายเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคือวาล์วมันห่างเนาะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ตั้งวาล์วเลยแต่เรื่องกำลังอัดเรื่องอัตราเร่งช่วงต้นนี่คือดีอยู่นะเรื่องเกียร์หนึ่งเกียร์สองผมว่าก็โอเคอยู่ก็ก็ดีนะครับผมซึ่งเอาจริงๆก็คงไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็คงแค่ตั้งวาล์วก็น่าจะปกติทุกอย่างแต่ว่าคันนี้มันเป็นรถจอดอยู่แล้วนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันก็หลักๆก็คือรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมซึ่งที่คิดไว้ก็แค่ตั้งวาล์วก็ไม่มีปัญหาประมาณนี้ซึ่งก็คลิปต่อไปก็จะเป็นการปั้น เค อาร์ แล้วนะครับแล้วก็เป็นการรีวิว เค อาร์ เรื่อยๆนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันหลักๆก็คือยังวิ่งดีอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบอกเลยเดี๋ยวจะมาแบบขับทรงเชงให้ดูแล้วกันสำหรับคลิปหน้านะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครที่ดูถึงตรงนี้ก็พิมพ์มาด้วยนะครับผมว่าดูยันจบเลยนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ ริปเปอร์ ริปเปอร์ ขาย ดี อาร์ วี ริปเปอร์ เติมเกมเร็วและ ริปเปอร์ ขายรถดีด้วยนะครับสี่แฟนเพจนะครับผมซึ่ง ก็เร็วๆนี้มีกิจกรรมแจก ไอ ดี เกมด้วยนะผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าร่วมกันนะครับประมาณนี้เนาะคลิปตัวนี้ของตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะเออ
กลับมา
คิดถึงเธอตลอดมา คิดถึงเธอตอนหลับตา ฉันยังรอตรงนี้ผ่านไปกี่ปีเธอก็ไม่หวนมา คิดถึงเธออยู่เรื่อยมา รักและยังคิดถึงตลอดเวลา